รู้ไหมไหนเล่า Valentine มาจากไหน
JanYourDiary JanYourDiary
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary กับช่วงรู้ไหมไหนเล่า เย้ เป็นช่วงใหม่ของเรานะคะ ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เราอะสงสัยใคร่รู้แล้วก็ไป research มาไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาเล่าในเวอร์ชันที่แบบสั้นๆกระชับกระชับให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆเหมือนกัน มันก็คงจะดีเนาะถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่านมาแล้ว สามารถเอามาสรุปเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆให้กับทุกคนได้รับข้อมูลเหล่านั้นไปได้ด้วยกันด้วย วันนี้ก็มาเริ่ม EP แรกของเรานะคะ กับรู้ไหมไหนเล่าวาเลนไทน์มาจากไหน ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่เรารู้จักกัน แต่ทุกคนรู้ไหมว่าคำว่าวาเลนไทน์เนี่ย มันมาจากไหน มีที่มาจากอะไร และทำไมต้องเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเนาะว่าคำว่าวาเลนไทน์มันมาจากเป็นชื่อนักบุญใช่ไหมเซนต์วาเลนไทน์ใช่ค่ะ เซนต์วาเลนไทน์นี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของวันแห่งความรักนี้ เรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยแบบย้อนกลับไปไกลมากๆ สมัยนั้นนะคะ เป็นช่วงที่มีสงครามถูกไหม มีการสู้รบเพื่อแบบไปตีเมืองไปแข่งแย่งบ้านเมืองมาอะไรอย่างเงี้ย โดยสมัยนั้นนะคะ เป็นยุคของจักรพรรดิคลอดิอัสที่2เนาะ จักรพรรดิคลอดิอัสเขารู้สึกว่าการที่ผู้ชายเนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงมีครอบครัวมีภรรยา ผู้ชายกลุ่มนั้นน่ะเขาจะไม่ค่อยยอมให้ความร่วมมือในการมาสู้รบเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองสักเท่าไหร่ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบการแต่งงานเลย ไม่อยากให้มีการแต่งงานเกิดขึ้น ไม่อยากให้มีความรักเกิดขึ้น มันก็เลยเกิดพระราชโองการที่ว่าห้ามไม่ให้มีการมั่น ไม่ให้มีการแต่งงานเกิดขึ้นในกรุงโรมเป็นอันขาด แต่ว่านักบุญที่ชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์คนนี้ด้วยความที่เขานับถือศาสนาคริสต์เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าอ่ะอยากให้คนรักกัน การแต่งงาน การมั่นหมาย การมีลูก การมีครอบครัวมันเป็นเรื่องที่สวยงาม แล้วก็วิเศษมากๆ เขาก็เลยขัดคำสั่งของจักรพรรดิคลอดิอัส โดยการแอบทำพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์ในเมือง ซึ่งพอเรื่องนี้เข้าหูท่านจักรพรรดิคลอดิอัสเนี่ย ท่านก็แบบโกรธจัดมาก เขาก็เลยจับเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยเข้าไปขังในคุกเลย ขณะที่เซนต์วาเลนไทน์ถูกจับไปอยู่ในคุกใช่ไหมคะ เขาก็ได้ตกหลุมรักกับลูกสาวของผู้คุมในคุกที่ชื่อว่าจูเลีย จูเลียเนี่ยเป็นหญิงสาวตาบอด ซึ่งทางผู้คุมก็เห็นว่าในเมื่อเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยเป็นถึงนักบุญนะ เป็นผู้รู้ ก็เลยส่งลูกสาวที่มองไม่เห็นเนี่ยมาร่ำเรียนวิชาต่างๆกับท่านเซนต์วาเลนไทน์ แล้วทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันเนาะ แล้วมันก็จะมีตำนานเรื่องเล่าว่าเซนต์วาเลนไทน์อธิษฐานต่อพระเจ้าให้จูเลียหายจากอาการตาบอดได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นตำนานสืบต่อกันมา แต่สิ่งที่สำคัญคือเซนต์วาเลนไทน์ก็ถูกคำสั่งประหารชีวิต แล้ววันที่ประหารชีวิตของเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยก็คือเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ หรือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ของเรานี่เอง ซึ่งก่อนถูกประหารชีวิตเนี่ยเซนต์วาเลนไทน์ก็มีการได้ส่งจดหมายไปถึงจูเลียคนที่เขารักเนาะ แล้วก็ลงท้ายจดหมายด้วยคำว่า from your Valentine เพราะงั้นวันที่เซนต์วาเลนไทน์ถูกประหารชีวิตนะคะ 14 กุมภาพันธ์ก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์เป็นวันแห่งความรักมาถึงตอนนี้นั่นเอง เพื่อเป็นการระลึกถึงว่าเซนต์วาเลนไทน์เนี่ยเขายอมที่จะถูกจับกุมยอมที่จะขัดคำสั่งท่านจักรพรรดิเนาะเพียงเพราะว่าเขาอยากเห็นคนที่เขารักกันอะได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้แต่งงานกันนั่นเองค่ะ แล้วก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราววันวาเลนไทน์ของเรา เอาจริงเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย คือรู้แค่ว่าชื่อวาเลนไทน์มันมาจากชื่อเซนต์วาเลนไทน์แค่นั้นเลย และนี่ก็คือเรื่องราวแห่งวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็สามารถติดตามช่วงรู้ไหมไหนเล่าได้ที่ช่อง JanYourDiary เลยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ EP หน้าทุกคน บ๊ายบาย